สวัสดีครับ จากช่องคนช่างฝัน คลิปนี้ผมมีเลขเด็ดคนดังจากธูปเจ้ฟองเบียร์มาฝากครับ เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค ในงวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 เจ้ฟองเบียร์จุดธูปได้เลข 5 3 7 จับคู่ 2 ตัวได้เลข 53 57 และ 37 ครับ ใครชอบเลขไหนซื้อตามกันได้เลยนะครับ อย่าลืมตัดเลขกับเลขเล่นกันด้วยนะครับทุกคน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และสั่นกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่กันนะครับ